สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องวิธีการสร้างเพจนะครับสำหรับการทำธุรกิจกับ Unilever Life เนี่ยนะครับนอกจากที่เราจะมี Facebook ส่วนตัวแล้วเนี่ยเราจะต้องมีเพจเพื่อที่จะไว้สำหรับการในการโพสต์ที่จะขายสินค้านะครับซึ่งวิธีการสร้างเพจเนี่ยนะครับเริ่มต้นง่ายๆนะครับท่านเปิดมาที่ Facebook ส่วนตัวของท่านก่อน นะครับหลังจากนั้นนะครับท่านเลื่อนมาทางฝั่งซ้ายมือนะครับที่มีรูปธงสีส้มนะครับที่มีเขียนคำว่าเพจตรงนี้นะครับท่านก็กดเข้าไป หลังจากกดเข้าไปแล้ว นะครับรอเข้าไปที่หน้าเพจแป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีปุ่มสีเขียวด้านบนนะครับให้เรากดคำว่าสร้างเพจนะครับ หลังจากกดสร้างเพจแล้วนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกอยู่2ฝั่งนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือเลือกเป็นธุรกิจหรือแบรนด์ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยก็คือชุมชนหรือบุคคลสาธารณะในกรณีเราจะทำธุรกิจขายสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพและความงามของ Unilever เนี่ยให้เราเลือกธุรกิจและแบรนด์นะครับก็กดมาเริ่มกันเลย นะครับหลังจากกดเริ่มมาแล้วนะครับให้ท่านตั้งชื่อเพจขึ้นมานะครับโดยชื่อเพจตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถใช้ชื่อ branding สินค้าของทางบริษัท Unilever ได้เราต้องตั้งชื่ออื่นเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะตั้งชื่อสินค้าเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับลดน้ำหนักนะครับมาผมจะขายสินค้าตัวผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักตัว Beyond MX กับตัว Life Essential นะครับผมก็จะ พิมพ์เรื่อง กลุ่มเพจตัวนี้ชื่อว่า หุ่นดีสุขภาพดีนะครับ หุ่น ภาพดีนะครับ พอเราตั้งชื่อเพจแล้วให้เรามาเลือกหมวดหมู่นะครับให้มันสอดคล้องกับเพจที่เราจะทำการตลาดนะครับหมวดหมู่ก็คือเรื่องอะไรครับเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพและความงามนะครับเสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ รอเขาดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่ดำเนินการต่อนะครับเขาก็ให้เราอัปโหลดรูปภาพนะครับซึ่งตรงนี้ผมแนะนำให้กดข้ามไปก่อนเพราะเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างภาพมาประกอบอีกทีหนึ่งนะครับกดอัปโหลดรูปภาพก็จะเข้ามาเลือกรูปนะครับผมจะยกเลิกไปก่อนนะ กดข้าม นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ นะครับอัปโหลดหน้าปกเหมือนกันเราก็กดข้ามไปก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาภาพมาใส่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นหน้าตาเพจแบบนี้นะครับนี่คือหน้าตาเพจของเรานะครับ หุ่นดีสุขภาพดีนะครับเราก็มาเลือกรูปภาพนะครับเราก็เพิ่มรูปภาพเลย นะครับ เราจะกดภาพถ่ายหรืออัปโหลด อันนี้เราใช้วิธีอัปโหลดนะครับ เพราะว่าคอมมันกล้องไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกภาพที่มันเหมาะกับเพจนี้นะครับ ผมก็จะไปเลือกภาพนะครับ จากคลังภาพของผมนะครับ ผมก็ตั้งกลุ่มภาพไว้เรียบร้อยแล้ว มันจะมีในภาพเกี่ยวกับเรื่อง Healthy ของผมนะครับMX Event ภาพนี้น่าจะมีภาพสวยๆเยอะ นี่มาแล้ว หุ่นดีสุขภาพดีนะครับ นี่นะครับ คู่กับคุณปุ้ยนะครับ เราก็จะได้ภาพ โปรไฟล์และของเพจเรา เราก็ได้ภาพขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถแก้ไขเลื่อนปรับตำแหน่งได้นะครับ หรือจะขยายกรอบลดกรอบตรงนี้ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ มาสมมติผมต้องการประมาณนี้ให้เห็นศอกผมครบด้วยนะครับ แล้วเราก็กด มันจะมีตรงนี้นะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ มาดูว่าสีเราโอเคไหมนะครับ เราต้องการ เป็นแนววินเทจหรือแนวไหนนะครับ มันสามารถปรับสีได้ด้วยนะครับ ผมก็ลองเลือกดูนะครับ พอเราได้ภาพที่เราต้องการนะครับ เราก็กดบันทึกเลย นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกครับ เราก็จะได้ภาพโปรไฟล์ที่เราได้ไปแต่งสีใหม่นะครับ ให้มันดูสว่างขึ้นนะครับ หลังจากได้ภาพโปรไฟล์แล้วนะครับ ผมก็จะหาภาพปกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหุ่นดีสุขภาพดีนะครับ ผมก็จะไปเพิ่มภาพหน้าปกนะครับ แล้วก็เช่นกันนะครับ เลือกภาพจาก อัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วเราก็จะไปหาภาพที่เป็นเกี่ยวข้องกับหุ่นดีสุขภาพดีของเรานะครับ ผมก็จะไปดู ภาพอีเวนท์ที่มันเหมาะกับ แนวนี้นะครับ ผมเอาภาพนี้ก่อนละกันนะครับ โอเคนะครับ พอเราได้รูปมาแล้วนะครับ เราก็มาสามารถเลือกได้นะครับ ตรงปกตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับ เราก็กดเลื่อนได้นะครับ กดตรงให้เป็นลูกศรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ดูภาพที่เราคิดว่าโอเค นะครับ อ่ะ ผมเอาประมาณ นี้ละกันนะครับ ให้มันมีคำว่า Beyond MX ให้เห็นชัดๆนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ เราก็จะได้ภาพปกของเพจนี้เรียบร้อยนะครับ หุ่นดีสุขภาพดีนะครับ วัตถุประสงค์คือผมจะขายสินค้าตัว Beyond MX นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการสร้างเพจนะครับ ก็เรามาแต่งเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ให้เห็นภาพนิดนึงนะครับ ตรงหน้าหลักตรงนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของคำว่าเกี่ยวกับเห็นไหมครับ ตรงทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับ ตรงคำว่าเกี่ยวกับ เรากดไปที่เกี่ยวกับตรงนี้ นะครับ เพื่อเราจะไปสร้างชื่อผู้ใช้เพจของเรานะครับ พอมาที่เกี่ยวกับนะครับ มันก็จะมีหมวดหมู่นะครับ สุขภาพความงาม ตรงนี้เรามาแก้ไขทีหลังได้นะครับ นี่สำคัญตรงนี้ครับ ชื่อผู้ใช้เพจ เราสามารถตั้งชื่อโดเมนเนมของเราได้นะครับ ที่เป็น facebook.com/ เนี่ยครับ แล้วก็จะเป็นชื่อเรานะครับ ผมก็จะตั้งชื่อตรงนี้เลยนะครับ ว่า at อะไรนะครับ at ว่า MX ครับผม นี่คำว่า MX โอ้ยภาษาผิด MEX นะครับ เพิ่มคำว่า Beyond หน่อยนะครับ BEYONDE Beyond MX ชื่อนี้ถูกใช้แล้วนะครับไม่เป็นไร นะครับ ก็ HEALTH Health Beyond นะครับ BYONDE Health Beyond ไปแล้วนะ THY Healthy Beyond ชื่อนี้ยังไม่มีใครใช้นะครับเนี่ยครับมันเหมือนเป็นโดเมนเนมของ Facebook เลยนะครับก็คือเวลาเราสามารถส่งลิงก์ตรงนี้ให้คนอื่นได้นะครับ แปลว่าเพจนี้ชื่อ Healthy Beyond นะครับก็ตกลงเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ชื่อเพจตรงนี้นะครับรอเขาตรวจสอบนิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มาในส่วนของแก้ไขประเภทธุรกิจนะครับสามารถใส่เบอร์โทรศัพท์ได้ป้อนอีเมลป้อนเว็บไซต์นะครับในส่วนตรงนี้นะครับสิทธิในการอะไรต่างๆก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับในการที่จะแต่งเพิ่มเติมนะครับก็ผมขอเริ่มแค่นี้ก่อนนะครับนี่คือการสร้างเพจนะครับง่ายๆแค่นี้เองจบแล้วครับ